สวัสดีครับ คุณครูปอมนะครับ วันนี้คุณครูปอมจะมาถ่ายทอดวรยุทธ์กับ Basic Grammar ซึ่งเรื่องที่คุณครูปอมยกมาในวันนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องของ Part of Speech นะครับ Part of Speech เนี่ยของภาษาอังกฤษเราจะแบ่งออกเป็น 8 ประเภท ซึ่งคุณครูปอมเนี่ยยกมา 4 ประเภทหลักที่เราเนี่ยจะเห็นกันอยู่ตลอดๆเลยนะครับ ได้แก่คำนามคำกริยาคำคุณศัพท์ แล้วก็คำวิเศษ ในหมวดแรกเนี่ยคำนามหรือ noun จะถูกแบ่งออกเป็น 4 ตัวหลักๆ 4 หมวดนะครับ ได้แก่คน สัตว์ สิ่งของ แล้วก็สถานที่ เช่น ช่างตัดผม ช่างไฟ ช่างประปา ชาวสวน ชาวไร่ จอร์จ แมรี่ ซูซี่ แล้วก็ซูซาน อันเนี้ยจะอยู่เป็นคน ก็คือจะอยู่ในกลุ่มของคำนาม 2 ก็คือสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหมี เจ้าแมว เจ้าหมู เจ้าหนู เจ้าปิกาจู หรืออะไรก็ตาม ก็จะอยู่ในหมวดของสัตว์ ซึ่งเป็นคำนาม 3 คือสิ่งของ อันนี้ก็จะเป็นของที่อยู่รอบๆตัวเราแล้ว ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ เก้าอี้ โต๊ะ รองเท้า แก้วน้ำ สุดท้ายเนี่ยก็คือสถานที่ ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือ ภาคใต้ อีสาน เชียงราย ยะลา ภูเก็ต รัชดา ลาดพร้าว รังสิต ประเทศไทย ประเทศจีน อังกฤษ อิตาลี ญี่ปุ่น ฮ่องกง นะครับ อันเนี้ยทั้งหมดเลยก็จะเป็นคำนาม 2 คือคำกริยา หรือภาษาอังกฤษเนี่ยเราเรียกเขาว่า verb นะครับ จะเป็นคำแสดงอาการ ซึ่งก็จะเป็นคำที่บอกว่าประธานของประโยคเนี่ยกำลังทำอะไรอยู่ ไม่ว่าจะเป็นการยืน เดิน นอน นั่ง กระโดด บิน ดื่ม ซึ่งการที่เราเนี่ยมีคำนามและมีคำกริยาเนี่ยเราสามารถสร้างประโยคอย่างง่ายได้แล้ว แต่ว่าอีก 2 คนเนี่ยที่สำคัญมากก็คือ adjective กับ adverb หน้าที่ของเขาทั้งสองตัวเนี้คือการขยายคำให้เราเนี่ยเห็นภาพชัดเจนขึ้น ในส่วนของ adjective เนี่ยหน้าที่เขาคือขยายคำนาม ให้เราเนี่ยเห็นคำนามชัดเจนขึ้น ไม่ว่าจะเป็นสมมติคุณครูปอมบอกว่ามีกระเป๋า ซึ่งเป็นคำนามนะครับ เอ๊ะแต่กระเป๋าใบไหนล่ะ มันเยอะมากเลย แต่ถ้าคุณครูปอมบอกว่ากระเป๋าสีฟ้าใบใหญ่ ตรงเนี้ยจะทำให้เราเข้าใจว่าอ๋อมันคือใบนั้นนั่นเอง ส่วน verb ก็จะมี adverb เนี่ยคอยขยาย ไม่ว่าจะเป็นอย่างมีความสุข อย่างอ่อนโยน อย่างช้า อย่างเร็ว อย่างน่ารัก เช่น เดินอย่างช้า กระโดดอย่างสูง บินอย่างเร็ว ดื่มอย่างกระหายนะครับ ซึ่ง 4 ตัวเนี้ยก็จะเป็นตัวหลักๆของ part of speech ที่เราเนี่ยได้เจอกัน
สวัสดี
แล้วในวันนี้เนี่ย
คุณครูปอมนะครับ วันนี้คุณครูปอมจะมาแนะนำตัวหลักสูตร Grammar ออนไลน์ เคยไหมครับกับการที่เราเนี่ยเรียนไปแล้วไม่เข้าใจทำให้เราขาดความมั่นใจในการเอามาใช้งานจริง เวลาที่เราเจอชาวต่างชาติเนี่ยเราก็มักจะวิ่งหนีกัน เวลาที่เราเนี่ยต้องทำรายงาน เราก็มักจะใช้ grammar กันแบบผิดๆถูกๆนะครับ ซึ่งตัวหลักสูตรตัวนี้จะเป็นหลักสูตรที่จะเข้ามาแก้ปัญหาให้ หลักสูตรตัวนี้เนี่ยจะเป็นการปูพื้นฐาน grammar ที่แข็งแรงให้นะครับ ซึ่งคอร์สนี้จะเหมาะสำหรับคนที่อยู่ในวัยเรียนต้องทำรายงานเป็นภาษาอังกฤษ แล้วต้องใช้สอบเพื่อเรียนต่อ รวมไปถึงคนที่อยู่ในวัยทำงาน ต้องการที่จะใช้เพื่อเขียนอีเมล หรือว่าติดต่อสื่อสารกับภาษาอังกฤษนะครับ เพิ่มความมั่นใจในการใช้ภาษา แล้วก็สามารถช่วยให้เราสามารถเสพสื่อภาษาอังกฤษได้อย่างมั่นใจนะครับ ซึ่งหลักสูตรตัวนี้จะมีการให้มาเรียนฟรีด้วยกัน 1 ครั้งนะครับฟรี demo ผ่านโปรแกรม Zoom นะครับ เพราะภาษาอังกฤษไม่ได้ยากอย่างที่คิด ไว้เจอกันในคอร์สนะครับ บ๊ายบาย